สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ๋า สบายดีตอนสวยๆ พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสาววันกับพี่น้อง ตื่นมาบ่เห็นแดดอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ มื้อวานนี้ฮอดแดดฮ้อนหัวจะแตก มื้อนี้เพิ่นว่าบ่มีแดด ลมหนาวอีกแล้วพี่น้อง สามมื้อดี สี่มื้อหนาว โพดโพ อากาศเปลี่ยนเขานำมื้อพี่น้องเอ้ย เป็นหวัด เป็นหวัดเป็นไอ ตอนนี้อยู่ที่หน้าเถียงรุ่นนี้พี่น้อง สาววันก็ออกมาแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดหยังพี่น้อง ยายรุ่นกำลังทำอะไรเหรอ
ไปล้างเขียดน้อย
โอ้ ล้างเขียดน้อย
ใส่ถุงไว้
อิหยังแซ่ๆ อยู่
หัวใจหมู สบายดีพี่น้อง บ่ได้ขายเบิดมื้อเช้านี่จ่งไว้
หัวใจหมู
เขียดก็ได้
เอาเขียดไปขายบ่
หน่วยขายสามถุงกับเห็ด
เขียดน้อยพี่น้อง
มื้อแรกก็ไปเยี่ยมใหม่ไป
เขียดข้ามก็เลือก
ไว้กิน เป็นยังเขียด
โอ้ เขียดหลายเด้อไปคืน
อันนี้เขียดหยังนี่นะ เขียดคำ
เออ บ่
เขียดน้อยธรรมดาเฮานี่นะ
เขียดน้ำเต้าหั่นแหละ เออ
ปาดพี่น้อง มันในหัวซองๆ พี่น้อง
จ่งไว้เลยบ่ขายเบิด
มาเด้อ ไผอยาก ต้องมายามนี้นะ
เพิ่นไปขายสามถุงบุ เช้าเนี่ย
ถุงละ 20 บาท
เบิด บ่ได้ยัง
บ่ขายแพงดอกพี่น้อง
ตีกันเอา
เห็ดก็ได้สามถุง เห็ดบ่หลายกัน
โอ้ยพี่น้อง อันนี้เป็นเขียดน้อย
เขียดข้ามก็เลือกไว้ป่น ผู้แซ่บๆ ป่นนั่นเด้นะ
ป่นหัวเขียดข้าม
โอ้ย มันนัวเด้อเขียดข้ามนะ
ปาด
เออ แซ่บกว่าป่นกบ
โอ้โห มีฮอตป่นเขียดข้ามพี่น้อง
อันสิลวกใส่ถุงเข้าตู้เย็นไว้
เออ ไว้เป็นของฝากให้เขาเจ้าบ่
เออ ขายแน่ ไว้นำ
ไผมายามนี้ได้กินเขียดน้อยเด้อพี่น้อง ไผมากะ
ตัวนี้ค้างไว้แล้วมันชุดขี้เลย ซื้อเครื่องไว้ขายแล้วบ่เครื่องขายอีกเลย
โอ้
ซื้อหัวใจ ซื้อลิ้น ซื้อลูกชิ้น ซื้อไข่ ไข่ใหญ่เด้อรุ่นนี้ มื้อนี้ ไข่
เพิ่นขายไข่ปรุง ขาย
แต่มื้อหน้าสิเฮ็ดมื้อลงตลาดนำเขา
ขายปิ้ง ขายจ้ามหัวใจพี่น้อง
ขายในหมู่บ่ขายแหละ
บ่ได้ขายเขียดบ่ได้ในมันอันนั้น เขียดมันแต่ได้ขายดี แต่ว่า
ต้องมันหายาก
เพื่อสิมี เพื่อสิได้ มันราคายากพี่น้อง ซุเพิ่นไปเยื้องคืนนี่
จับยากไปเขียดตัวน้อย
ไล่มันลงน้ำเครื่องจุ่มนะ เก็บเอาบัด ว่าไปนะพี่น้อง
สมบัติเขียดน้อยก็น้อยน้อย
น้อยอีหลีและน้อยตะออก
จับยากเพื่อสิหักขาได้ บัดไฟดับมันบ่ได้สะ
พี่น้องจ้า
ทางนี้กำลังสิแกะส้มเห็ดพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องจ้า สบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ อันนี้คือเห็ดที่เฮาเฮ็ดส้มไว้แล้ว มื้อนี้สิมาแกะกินว่าสิเป็นรสชาติจั่งใด มันสิส้มหรือบ่
อันนี้เป็นเห็ดส้มนางฟ้า
แต่
บ่แม่นส้มเห็ดปวกเลยพี่น้อง
เอิ้นแหนมก็ได้เนาะ
แหนม
โอ้โห เป็น
แหนมเห็ด แหนมเห็ดก็คือส้มเห็ดนั่นเอง
แม่น แต่บางคน อุ้ย <laughs> ตกใจเบิด นั่งจนตั้งหาขวยอะ <coughs> เสร็จแล้ว
อันนี้เป็นพาข้าวนะทุกคน
ไปหาเช้านะคะ
สากไฟไว้ยังเขียด
กินข้าวแล้วทุกคน
บ่ได้กินข้าวเช้า ป่นเขียดหน่อย ป่นเขียดครับ
แกงเขียด จะกินแล้ว
อีแม่ใส่พริกเบิดสวนพู้นบ่เนี่ย เผ็ดว่าซั่น จะใส่เบิดสวนหนึ่งพู้นบักพริก
หมากละมุดพี่น้อง
พริกหกหมากกระแดงแห้งๆ นี่ ที่ใช่ มันใช่ที่บ้านเผ็ด พริกมันกระแดงมันกระตอนะ
กินมันบ่ได้
ใส่อีกอะ
ใส่พริกดิบมันกระแดงแล้ว ห่อยอันป่นเขียด
สงสัยใส่บักพริกเบิดสวนหนึ่งน่ะ เผ็ดจนหูดักตับใหม่อีกหน่อย
พริกนะ ถ้าแบบใช่สองหมากสามหมาก
หมากแดงๆ มาเผ็ดเถอะเด้อ
มันบ่ได้แดง หมากเขียวๆ ก็แดงนั่น
มันจางป่นอะ ผู้ใดปลูกมาพริก
โอ้ย ขาดทุกอย่างบอกเลย
ซิมเบิ่งเผ็ดก่อนเลย
เฮ็ดเองบ่
ไปเฮ็ดให้เนาะ
นางเป็นคนลงมือเฮ็ดเอง
กินแล้วสิไปหาเขียดเลยน้องเอ้ย
ว้าว
9 โมง 10 โมงแล้วบ่
โอ้ สิฮอดแล้ว
เวลาไวไว บ่ทันได้เฮ็ดหยังซ้ำแต่ละมื้อนะ แป๊บเดียวค่ำแล้ว
ปึ๊บปั๊บเนาะ ค่ำไว
ตื่นมานะ
นานแจ้งค่ำไว
บ่ทันเฮ็ดหยังซ้ำ 8 โมงแล้ว
มัน 6 โมงตั้งแต่
6 โมงมันยังมืด มันยังมืด 6 โมงครึ่ง แล้วก็ท่านเราเป็น 5 โมงแล้วมันก็มืด
อ้าว เนี่ยมะเขืออยู่เด้อ
บ่อยาก
แต่พอเราจะมากินหมากละมุดอีก
บ่อยาก
บ่แซ่บ
มันบ่ได้เป็นบ่อนละมุด บ่ได้ว่ามันแซ่บ
ให้เอามาซะ
เออ จะไปซื้อ ลูกสาวใหญ่อีแม่
มันมีแต่อย่างครับ
บ่กำนม
จักไผว่าของมันอย่างมันหมุดเข้าไปมันน่ะ
ฉันบ่มักเลยค่ะ
เขี้ยวคาต้นมัน มันจังเบิดอย่าง อันนี้เขาบ่ดักมันก็ปิดขายแล้ว
ซิมเบิ่งซื่อ
มีรสชาติอยู่
มีอยู่ หักบ่หวาน
โอ้ย มีแต่ในยุ่งในมันขนาด
พี่เราได้ยินเสียงชุมเฮาอยู่
ยุ่งน้อยเดียวนึง
มันมีหม่องกิน
ไม่ใช่ละ เอาตู้เอามาล่ามา เอาไม้มา
มันละแป้งละบ่ ตู้เราตาย
เมื่อคืนเราคือฟังเพลง
โอ้ย มันเปิดจากมือเลยชัวร์
โอ้
มาหมู่ลูกหนึ่งเข่าผมมาเปิด ห้าเปิดกวนหมู่ บัดนี้พอตายโคโลบัดนี้
ตายซะเมื่อคืนเดี๋ยวกับพังอยู่แม่นบ่
จนเด้อกูนอนหลับไปนั่นแล้วจะไปบุญตอนใด มันมาแต่บุญมันมาเปิดต่ออีก
ไปเบิ่งหมอลำเรื่อง
กับเจตุย
โอ้ย ไปหาหมอลำเรื่อง
กับเจตุยๆ ค่ะ เรียนเจตุยๆ เอาลงให้เจตุย
แล้วก็ไปเพื่อนกับเจตุย
เดี๋ยวจะทำไมไปหาเห็ดบด ผู้สาวก็สิไปปาพี่น้อง สาวดาวมหาลัยสิไปกรุงเทพฯ ปาแล้วไปมื้ออื่นว่าซั่นเนาะ
ไป
แม่มื้อแรกอีมุ้ย เอากระแจเฮือนให้เด้อสิค่ะ เมือบ้าน
เบิ่งแน่น่ะ โทรศัพท์กูนะวันเฮ็ดให้กูแน่ มันเป็นหยังมันบ่ดัง จักไผโทรเข้า เฮ็ดแต่เบอร์
อยากปิดเครื่องเปิดใหม่เด้อล่ะ
ป้าแพงโทรว่า 7 โมงเลยเนี่ย
เจ้าบ่ได้อยู่
กูถือไปนะมันบ่ดัง บ่แล้วมันเห็นแต่เบอร์โทรศัพท์ขึ้น
เปลี่ยนสภาพแล้วไหม
มันบ่ได้สั่นบ่
แกล้งสภาพมึงดูหา
คือใช้มันหลอกเสียงบ่จัก
จะปิดเสียงมันไว้
ทุกใช้กูบ่เฮ็ด กูไปเฮ็ดอิหยังกูปอกแปลกๆ มา
เจ้าอยู่บ่ดี
ธุรกิจ
กูเฮ็ดหยังแล้ว กูว่าอยากแม่นชื่อ กูเฮ็ดบ่เป็นกะลักกะไหลอยู่
รุ่นนี้ยังมีแมมซื่ออยู่บ่
โทรศัพท์หลังโต๊ะ
บ่แม่นมันก็อยู่ได้ แต่กูบ่จื้อเบอร์มัน ให้มันหลายเบอร์
ว่าหน้าก็ไม่อยู่นะทุกคน
มันกดเข้า
เจ้าสิมาเมื่อใด
เราไปยัง
พาบ่าวบอยไปหาหมอ แล้วว่ามื้อนี้แหละ <coughs> เพิ่นว่าให้มอบเวียกให้สวรรค์เนาะ ว่าให้เขาไปในเมือง เพราะว่าสร้างอยากได้เงินค่ะ เงินสอบด่วน ว่าให้นางไปเอาเงินค่ะ
แล้วลงมาให้เขา
ไปเอามาไว้ก่อน ว่าอยากได้เป็นวันจันทร์ เอามากัน เอามาฝากไว้ที่แม่ของเมย์ก่อน นางกินข้าวแล้วนี่ครับ ไปหาเขียดก่อน อยากขึ้นไปเอาเงิน
เป็นอย่าง
เว้าในแป๊บ ก็กินอย่างไรก็คักคัก มะม่วงกำลังเริ่มสุกเลยพี่น้อง แถวเฮือนนะ
บ่ได้ไปเอามาดองไว้เนาะ
เออ แม่น มันซื้อหัวเสือมันมา
โอ้ย
ซื้อหัวเสือมาดองไว้
ตัวสิดองให้ใช้ผมมีกระปุก โอ้ย กระติกกูน่ะอยากไปเปลี่ยนหรอก เปลี่ยนโดดแตกทั้งในทั้งนอก บ่ได้แม่นทั้งกูได้นี่นะ
กระติกอีหยัง
กับซื้อมาให้กระใส่อยู่บุญนี่
แล้วมันเป็นหยัง
แบบมันอยู่ในน้ำก้อนอย่างนั้น มันเหมือนมันค้างน้ำคือว่าเป็นหยังซะ
จ้ะ
บ่แม่นจะเอาออกมาจากพี่ชายโดดยังออกมา
โอ้ย กูตั้งใช้เร่งรถเป้า
เออ จะเฮ็ด
กระติกเป้า
แล้วมันกระตกแตกเนาะพี่น้อง
มันตั้งอยู่ในเฮือนนะ น้ำก้อนเบิดคืนยังบ่มีน้ำไหลออกมา
มันบ่ได้แตกเลยว่ะ
อุ๊ย มีแต่ยาง
บ่ได้ตก ทั้งอีชื่นชี้ยังมันแม่นอยู่
ก็สีเดียวกันนี่แหละคือหยังวะ
โอ้ย มันบ่ได้แม่นกระติก
เดี๋ยวต้องเบิ่งก่อนไหม เดี๋ยวต้องถามมันก่อน
ตกไปตายใส่กระตั้งอยู่อันนั้น
โอ้ย เด็กหน่อยไปทำบ่
ไป
เด็กหน่อยไปทำบ่
จักบ่เห็นเขาบ่เห็น บ่เห็นคู่แฝดพี่น้อง
ซื้อแซ่บหนูบุญที่ว่ามาให้ใส่กระติกแตก
ลืมถามว่าเขาอยู่เถียงบ่
เจ้านอนมาจากมันลม
บ่นะ เขาบ่นอนดอก
เรื่องได้สินอนเขาก็ไปหายิงอยู่แล้ว
ไปตึกแฮสองมื้อเลย
ได้บ่
มื้อน่ะก็ไปตึก
ว่านไปตึกในหนอง
เมื่อวานพากันตึกในหนอง
ในป่าสามโตพากัน
ซุเพิ่นพากันลงตึกแฮในหนองพี่น้อง
สองไอ้น้องบ่
สามสี่
สามคน
สี่กับไผ
กับหมู่ผู้หนึ่ง ช่วงนี้พากันติดแห วานนี้ลุงว่าสิพาอันลงไปตึกอยู่ห้วย พัดทากันพัดค่ำบ่ได้ไป ว่าสิพาลงอีกมื้อนี้ ลมมาอีกแล้วพี่น้อง
สรุปคือบ่ไปเทื่อ
แม่น มันเป็นอีหยังวะ มื้อวานนี่แดด มามื้อนี้ลม มื้ออื่นนี่แดด ถ้าเบิ่งโลด
โอ้ย น้ำอ้อยก็บ่ได้ขายจักเทื่อ เบื่อได้ยินรสชาติ
ปีหน้าบ่ต้องเฮ็ดแล้ว
น้ำอ้อยก็บ่ได้ขาย
เอามันมาปลูกขายตัวมันชั่วนี่
มันอีหยัง
มันเขาปลูกขายแต่มันต้นนั่นแหละ
มันก็บ่ชั่วดอก แต่ละคนเฮ็ดหลายมันก็อันนั้นคือกัน
ราคาลง
เออ
แล้วก็ย่าแหละ ขุดขายโลด
มันก็สิได้แต่ปีสิมานี่แหล้ว ต่อไปก็คนๆๆ เฮ็ดเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วก็
หนาวบ่ปี
เบิด
อิหยังก็คนเฮ็ดหลายธุรกิจบ่ดีเนาะ
แม่น คือกับเลี้ยงงัวนี่แหละ คนค้างัวหลายแล้วก็ราคางัวก็ตก
เนาะ
ตกยังงัวแพงเด้อ
แม่น
เดี๋ยวหางัวเขาซื้อไปเบิดแล้วบ่เทิงบาทนี่มันอึดเลย แพงเนาะบาทนี้
ขนาดพ่อค้างัวผู้เขาเคยได้เขายังบ่ได้เลย
เขาปักช่อง
มันเฮ็ดเซ็งกันพี่น้อง
ว่า
จะไปตีต่อให้จะลมยังลมเลยอะ
สิปั่นแล้วไปชงเลย
คือสิดูแต่ตัดไปให้เขาแล้ว
มันบ่มีบ่อนลงนี่แหละ มันบ่มีผู้รับซื้อพี่น้อง เศรษฐกิจบ้านเฮาก็แนวนี้แหละ
ไทยไปโลด
เฮ็ดขึ้นมาแล้วก็ค่าอังย่างค่ะ หมดไปเครื่องสวนซ้ำ
แต่ขนาดแม่ใหญ่แสงลาวผู้ขายน้ำยังมื้อขายมื้อบ่ได้ขาย ก็ย้อนสภาพอากาศนี่แหละพี่น้องเอ้ย จักแหละ
ไฟดับเบิดมื้อ
ช่วงสงกรานต์ไปก็เทื่อมันแดดไปตะพ้องกันลงนาผมก็มี เพราะว่าส่วนหลายมันจะเป็นแนวนั้นเด้อพี่น้อง แม่นอยู่ช่วงนี้
เอาบ่ทันฝนตกเทื่อหนึ่งแล้ว
มันก็เจ้า
ฝนสิตกในไวๆนี่แหละ ขาว
ตก
ตกก็ดีคือกัน เด็กจังได้กินจักจั่น
ก็บ่ดีได้บัดอ้อยเฮานี่ที่มันสิเป็นเจ้า
โอ้ยน้องบ่ได้ไปจอตังมื้อนี้กกให้อยู่ใช่บาดนี้
ไปหาจอไว้โลดรุ่นนี้ จักจั่นเริ่มฮ้องแล้ว
สิชวนไปจออยู่
จักจั่นแมงอีกำลังมาแล้วพี่น้อง
ไปโดดกันได้แล้วล้มลงขี่เฮือกะข้ามแม่น้ำโขงหั้นนะ โอ้ย เป็นตาย้านค่ะ
เมื่อวานได้จะซีเราไปเล่นหาด มันฮ้อนแฮง
อ๋อ แล้วมันบ่แม่น บุญมันต้องบวช
ลงไปในอันแก้งอันนั้นบ่
ติดของ
แต่ว่าหาดเขาเจ้าก็ให้ไปอยู่เด้อพี่น้อง
เฮาบ่ค่อยแดนถ่ายบ่ได้อยู่นำกันเนาะ เพราะว่ายามมีหยังก็ถ่ายไปหั้นนะ แต่ว่าลงช่องเดียวกัน ช่อง FC หลายคนก็ว่าสิว่าแปลกเนาะ ว่าสองคนนี่นะเฮ็ดนำกัน แต่ว่าบ่ได้อยู่ถ่ายนำกันหั้นนะพี่น้อง
หมายถึงหยัง ข้อยกับเจ้านี่
เออ FC หลายคนก็เม้นแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งว่าซั่น ทำช่องสองคนแต่ทำไมซัพพอร์ตอยู่คนเดียว ซั่น คืออย่างเช่นยกตัวอย่างอีแม่ขายปิ้งไก่แล้วมีคนอุดหนุนนี่เนาะ แบบว่า FC ก็อุดหนุน แต่ว่าแจกเอื้อยน้องเจ้าของ แล้วคือจั่งว่าบอยอุดหนุนครอบครัวบ่าวแป๊บก็ลาวบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ กับปาลีลุงไข่นะ ความหมายแบบว่าพ่อแม่เธอบ่ได้เฮ็ดหยังหั้นนะ
เขาบ่ได้ค้าขาย
แม่น
อุดหนุน
แต่ FC น่ะบ่เข้าใจบ่อนนั่นเนาะ
อ้าว ปีหน้าสิพากันปลูกข้าวโพดนะน้องช้าตัวนะ เออ น้ำใส่
ถ้าอุดหนุนโลดพี่น้อง ธุรกิจกำลังจะเกิดอีกแล้ว
มันบ่มีน้ำ คันสิปลูกหลายกันเนาะ
มันฮอดหันบ่ล่ะคะ
ย้านแต่ว่ามันสิปลิวไปก่อนนะติพี่น้องเอ้ย มันบ่แน่นอนดอกทุกอย่าง
แล้วก็ถ้าอันจะผลัดกันเปลี่ยนวัน <laughs> อันนี้ขอเว้าเด้อพี่น้องเนาะ น้อยหนึ่งก็เอา เพราะว่าเวลาบ่เว้า ผัดว่าบ่เว้าแล้วก็สิบ่เข้าใจเนาะ เวลาผลัดกันเปลี่ยนน่ะ บางมื้อก็เห็นกัน บางมื้อก็บ่เห็นกัน และบางมื้อผัด คืออย่างมื้อนี้บ่ได้อยู่นำกัน แล้วก็คนหนึ่งบ่ได้ถ่าย แล้วก็บ่เห็นเลย คือจั่งมื้อนี้ผู้นี้ถ่าย มื้ออื่นผู้นี้ถ่ายหั้นน่ะ ถ้าจะผลัดกันถ่ายคนละวันแบบเนี้ย แยกช่องกันเลยว่าซั่น บ่แยกค่ะ เฮ็ดคือเก่า ก็สิอยู่นำกันไปแบบนี้แหละ
บ่ ถ่ายบ่ถ่ายก็มันก็ถ่ายลงบ่อนเดียวกันนะพี่น้อง ไผมีคลิปก็ คือสมมุติว่า มันบ่ได้อยู่นำกันกะไผมีคลิปไผไปทางใดกะ
เออ แล้วบังเอิญไปพ้อว่าสิ่งที่เป็นตาถ่าย คืออย่างเช่น ยกตัวอย่างเมื่อวานนี่นะเนาะ หลังจากที่นางออกมาแจกไข่แล้ว แล้วสิไปผูกแขนนั่นแม่ของหมู่แล้วนี่ แต่ว่าคันมาบ้านว่าไฟดับ แล้วก็นั่งอยู่หลิ้นอยู่หัวนำกัน แล้วก็คือจั่งหมู่มาพ้อหมู่ แล้วชวนกันลงไปหาสอนเนาะ ยกตัวอย่างแบบนั้น ก็พากันสอนก็มีแนวถ่ายคลิปก็นางก็ถ่ายไปแบบนั้นเนาะ
อันนี้ยกตัวอย่างนะทุกคน
ถ่ายก็บ่ถ่าย
อย่าเข้าใจผิดนะทุกคน มันเป็นบางมื้อ บางมื้อก็บ่ได้อยู่นำกัน แต่ขนาดมื้ออยู่นำกันยังลางเทื่อกะ
บ่มีแนวถ่าย
บ่มีแนวถ่าย ก็คือวนเวียนก็ไปมาก็
ไม่ได้ถ่ายหยังเนาะ
แม่น คันสิถ่ายให้เบิ่งแต่ฮ้านแสงจันทร์แต่ละมื้อผัดจะรับว่าคลิปเก่าๆเดิมๆซ้ำกันอีก มันก็บ่ได้อีกพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องอย่าเข้าใจผิด
เนาะ
สิเห็นบ่ได้ไปนำกันผัดสิว่าผิดกันอีกเด้อนะ บ่แม่นเด้อทุกคน
หลายคนก็สิแบบว่า ลางเทื่อก็อยากให้เฮาแยกออกแต่กันก็มี <laughs> ถ้าจะแยกกันถ่ายแบบคนละวันแบบเนี้ย แยกช่องไปเลยจ้า ว่าซั่น เอา บ่แยกแล้วเพื่อสิ
มันบ่ได้ง่ายนะพี่น้อง
เกิดได้ใหญ่มาเฒ่าซุมื้อนี่เนาะ เพื่อสิไผสิไปนับหนึ่งใหม่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆเนาะ
มันเมื่อยนะทุกคน
เกิดหยังขึ้นก็สิอยู่นี่แหละ อยู่ไปนำกัน
เพื่อสิผ่านจนชีวิตมาแต่ละขั้นตอนน่ะ ไปเปิดคนเดียวบางเทื่อผัดแม่นอยู่แต่ตอนแรกๆ แต่พอโดนไปมันสิเป็นแนวใดก็บ่ฮู้
ไปเปิดช่องใหม่อีก บัดนี้แฮ่งก็ยากกว่าเก่าอีก เพราะว่ากฎออกมาหลายกว่าเก่าอีกแล้ว
แม่น
แต่ตอนเฮาเปิดยังว่ากฎบ่หลายปานใดนะ
แม่น นั่นแหละพี่น้อง เว้าหลายใหญ่ห่าง คลิปนี้มาเฮานี่บ่าวแป๊บก็สิได้ขออนุญาตลาพี่น้อง ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสาววันเด้อพี่น้อง
แม่นเนาะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆคำแนะนำและกำลังใจนะคะเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ๋า ลาแล้ว
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี สิไปโพสใส่กระโปรดติดตามตอนต่อไป